อ่ะสวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เดี๋ยวป้าก็วิเคราะห์ต่อเลยค่ะพี่น้องเพราะว่านะคะ ตอนนี้ที่ว่านะคะอ่ากะบี้นะคะ เอฟ ซี ถามเนี่ยค่ะพี่น้องก็ว่าเอ้าป้าคือบ่ฟาดเรื่องนะอีทุเรียนแน่ป้าก็เข้าใจแล้วค่ะนะเพราะว่าอ่าป้าก็นะคะไปดูนะพี่น้องเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่น่าจะนะคะอ่าเอามาทวงนะคะบุญคุณกันอันนี้แหละค่ะเพราะว่ามันเป็นจุดที่นะคะจุดด่างพร้อยนะคะเพราะว่าอาจะบอกตรงนะคะเพราะว่าสมัยก่อนนะคะเพราะว่าคนเราอ่ะอยู่ต่างต่างอีสานเนี่ยว่าอยู่อยู่บ้านนอกคอกนาเนี่ยนะคะคนเราเนี่ยเวลาเวลาเราเราดีกันเนี่ยนะคะเราดีกันดีกันจังเลยนะมีอะไรก็ตกทุกข์ได้ยากมีอะไรเราก็แบ่งกันกินใช่ไหมคะแต่พอเราเนี่ยนะคะ ผิดใจกันเนี่ยนะคะพี่น้องไม่ต้องไข่นะคะใบเดียวเนี่ยเรายังกล้าทวงบุญคุณนะคะมันของธรรมดาค่ะพี่น้องนะคะเพราะว่าคนเราให้นึกถึงสำนึกมีจิตสำนึกว่าในการที่คนเราเวลาดีกันเนี่ยดีใจหายเวลาเกลียดกันเกลียดกันแทบตายแทบจะฆ่ากันนะคะแม้แม้ว่าจะเป็นมาม่าหรือจะเป็นไข่เป็นน้ำเป็นอะไรก็ตามนะคะข้าวคำหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นการที่ติดหนี้บุญคุณกันนะคะแต่พูดถึงนะคะเพราะว่าในจุดนี้นะคะอ่าอีที่ว่านะคะอีกคนที่ขายทุเรียนเนี่ยป้าจะบอกเลยว่ามันมันมันเกี่ยวกับอะไรนะคะอ่าในในในคดีนี้นะคะเพราะว่าเป็นอะไรเห็นออกมานั่งด่าแม่น้องนะคะพี่น้องเพราะว่าแม่น้องจะออกมารับผิดชอบหรือไม่นะคะในการที่บอกว่าเออพอกูไปเป็นพยานหรืออ่าไปเป็นเอ่อเข้าข้างมึงเนี่ยไปเป็นพยานกูเสียเวลานะอ่าบอกว่าอะไรนะคะกูไปขายทุเรียนเนี่ยนะคะทุเรียนกูขายไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะกูขาดทุนนะคะกูลงทุนน่ะนะคะทุเรียนมาขายแต่กลับกูต้องเสียเวลาเป็นวันๆนะคะต้องขึ้นลงขึ้นศาลต้องไปให้ปากคำอ่ะอันนี้คือคำพูดที่ นะอีขายทุเรียนนะคะพี่น้องก็เอามาพูดนะคะทีนี้เราก็เลยบอกว่าเอาในเมื่ออ่าเรานะคะถ้าเป็นเราเป็นพลเมืองดีถ้าเราเห็นความถูกต้องนะคะอ่านะคะเราเราบอกว่าเออนะเราสงสารนะคนที่เคยอ่ามีบุญคุณนะเคยกินมาม่าเขาเคยกินอะไรเคยดีด้วยกันเนี่ยเราต้องนึกถึงนะนะอย่างน้อยเราก็เป็นคนหมู่บ้านเดียวกันใช่ไหมคะหมู่บ้านเดียวกันเราดีกันนะคะเราอย่างน้อยละเราก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันไงในเมื่อน้องหายออกจากหมู่บ้านโดนฆาตกรรมหรือโดนอ่านะคะอุ้มไปเนี่ยนะคะเพราะว่าในเมื่อเราเห็นนะคะเราเห็นเนี่ยเราก็บอกว่าเอ้ยไหนๆเราก็เป็นคนที่รู้จักกันนะคนในหมู่บ้านนะอย่างน้อยเราช่วยเหลือกันอย่างนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคะเราไปเป็นพยานนะคะไปเป็นพยานให้ปากคำหรืออะไรเนี่ยนะคะถ้าเกิดเราไม่ไปอ่าไปเป็นพยานหรือให้ปากคำเนี่ยนะคะพี่น้องเราอาจจะโดนนะคะอ้าวเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าอ้าวในเมื่อคุณเห็นตรงนั้นน่ะเวลานี้เห็นคุณอยู่ตรงนี้นี้ทำไมคุณไม่ไม่มาบอกไม่มาให้ปากคำหรืออะไรกลัวมีความผิดนะคะอันนี้นะฮะเราก็คือวิเคราะห์นะคะว่านี่แหละค่ะจุดที่ว่าทำไมนะคะเราต้องมองในแง่ดีว่า เราคนหมู่บ้านเดียวกันนะคะเราเคยกินข้าวด้วยกันเราเคยนึกถึงบุญคุณกันเคยยืมเงินกันหรือว่านะคะหลายๆอย่างนะคะเราต้องนึกถึงตรงนี้แล้วพอนะคะมีปัญหาเกิดขึ้นมาแบบนี้นะเกิดความอิจฉาริษยานะคะเป็นการที่เออทำไมนะอ่าเออเรามาเข้าข้างคนนี้ทำไมเรามาเราไม่มีเงินไม่มีทองเราสูญเสียเราไม่มีผลประโยชน์อะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นการที่ข้อคิดเป็นการขัดแย้งเป็นการที่เสียผลประโยชน์นะคะทีนี้อีแม่ค้านะคะเพราะว่าอ่าอีแม่ค้ามันก็เลยคิดแหละค่ะมามีคนมายุแย่มันนะคะถ้าไม่มีคนมายุแย่มันไม่อยากเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยนะคะเห็บหมาเนี่ยมันก็คงจะไม่กล้าออกมาพูดหรอกค่ะพี่น้องนะเมื่อก่อนนี้นะคะคดีนี้ออกมาเนี่ยว่าเมื่อน้องสูญเสียน้องเสียชีวิตไปเนี่ยตั้งนานแล้วนะคะมันก็ไม่ออกมาพูดไม่ออกมาทวงหนี้บุญคุณอะไรนะคะแต่จู่ๆนั้นตั้งเกือบสองปีแล้วจะมาทำไมมันถึงออกมาทวงหนี้บุญคุณเนี่ยนะคะอันนี้ก็คือนะคะไม่มีคนอาอาจจะมีคนยุแย่นะคะแต่แข่งรั่วกับมันว่าเฮ้ยมึงต้องไปอยากได้เงินนะเพราะว่าตัวเขาเนี่ยเปิดบริจาคนะอ่าแม่น้องก็เปิดบริจาคนะเขาได้เงินเยอะแยะนะแต่ตัวมึงเนี่ยนะคะทุเรียนเน่านะคะขายไม่ได้โยนทิ้งอะไรเนี่ยเสียผลประโยชน์มึงก็ไปทวงหนี้สินะทวงหนี้เลยนะทวงหนี้บุญคุณเลยว่ากูออกมาช่วยนะมาเป็นผลประโยชน์อะแต่แต่มันเสียน่ะเมื่อแล้วเงี้ยนะคะทุเรียนขายไม่ได้ใครจะรับผิดชอบนะคะในจุดนี้อีแม่ค้าก็เลยหูตาสว่างนะคะพี่น้องก็เลยอาจจะมีคนมายุแย่นะคะว่าเอ้ยเดี๋ยวนี้กูต้องไปทวงนะคะกูต้องมาทวงแล้วนะคะในเมื่อกูออกมาทุกครั้งเนี่ยนะคะกุนบาทเดียวก็ไม่ได้ทุเรียนก็เน่าใครจะรับผิดชอบดีนะคะในจุดนี้ก็เลยออกมาทวงหนี้นะคะบุญคุณทวงค่ะความรับผิดชอบกับแม่น้องนะคะทีนี้มันก็เลยเป็นการที่เป็นเรื่องดราม่ากลับมานะคะเพราะว่าเอาเป็นเรื่องดราม่ากลับมาปั๊บอ้าวแล้วทีนี้อ้าวทำไมเมื่อก่อนนี้ไม่ทวงนะคะแล้วจู่ๆนี้ทำไมมาทวงอันนี้แหละค่ะเพราะว่าแม่ค้านะคะคงจะโดนทางสัมภเวสีนะคะ นะคะทางไอ้นีเนี่ยนะคะทางอีทางอีเถิกเนี่ยนะคะพี่น้องเป็นคนยุแย่นะคะบอกว่าเอ้ยคุณต้องเอาให้ได้นะในเมื่อ เขามีเงินเปิดบริจาคมาเยอะแยะนะคะเออนะคะคุณต้องได้นะไอ้จุดนี้คุณเสียเวลาคุณไปเป็นพยานที่เขาบอกเปล่านะอาจจะมีคนยุแย่แต่แข็งรั่วมาเยอะนะก็เลยเกิดสงครามปากขึ้นมานะคะทีนี้แม่น้องบอกว่านะคะเอ้านึกถึงนะมาทวงหนี้บุญคุณในเรื่องทุลงทุเรียนอ่ะเลยเป็นการทวงหนี้กันมงมงมาม่ากันอีกอ่ะทวงหนี้กันนะมันเลยเป็นการที่ทวงหนี้กันทีนี้มันเลยดราม่านะคะพี่น้องในเมื่อในจุดนี้แล้วนะคะมันก็ไม่สมควรที่จะมาทวงหนี้บุญคุณกันนะคะในเมื่อในจุดนี้เพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับคดีนะคะคุณทุเรียนคุณขายไม่ได้ทุเรียนคุณอ่อนทุเรียนคุณเน่ามันอาจจะขายไม่ได้คุณจะมาทวงหนี้อะไรกับเขานะคะเมื่อก่อนน่ะนะคะอ่าไม่พูดไม่จามามาเลอะมาปล่อยมาเป็นปีสองปีแล้วถึงมานะคะอ่าคิดได้หรือไงนะคะในการที่จะมาทวงหนี้นะคะทีนี้มาใครจะรับผิดชอบแม่น้องเขาก็ไม่รับผิดชอบใช่ไหมคะเพราะว่าไม่ใช่ มันไม่เกี่ยวนะคะพี่น้องเพราะว่าคุณไปเป็นพยานคุณในเมื่อคุณให้ความร่วมมือก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะว่าเราไปให้ปากคำนะคะเพราะว่าให้ความเป็นธรรมให้กับน้องนะคะคนในหมู่บ้านคนรู้จักกันอย่างน้อยคนเราต่อไปนะอาอาจพึ่งพาอาศัยกันได้อีกนะคะพี่น้องไม่ใช่ว่าเราจะแบบโอ้มาต้อง ผิดใจกันในจุดนี้ผลสุดท้ายผิดใจในเรื่องเงินนะคะในเมื่อพวกคุณแยกฝั่งกันนะมันเลยเกิดปัญหาขึ้นมานะคะป้าไม่อยากด่านะคะเพราะว่าป้าจะวิเคราะห์นะคะเพราะว่าเออทำไมถึงมา ชิงดีชิงเด่นกันในเรื่องจุดนี้นะคะว่าเสียผลประโยชน์นะคะแม่น้องเดี๋ยวนี้เขาก็นะคะไม่ยอมนะคะแม่น้องก็ฟาดมาฟาดกลับเหมือนกันนะคะเมื่อในเมื่อนะคะโดนหลายๆฝ่ายเนี่ยเข้ามาลุมว่าเขาดูถูกเขาหลายๆอย่างนะคะแม่น้องเขาก็ไม่นิ่งแล้วนะคะเพราะว่าแม่เขาเอาอยู่นะคะแม่น้องเขาฉลาดเขาฉลาดพูดนะคะเอาอยากได้มึงก็ไปฟ้องเอาสินะคะอ้าวขึ้นศาลไปเอาเลยฟ้องเอาเลยนะนะทีนี้ก็ทำไงได้นะคะ ในเมื่อนะไอคนที่ขายทุเรียนเนี่ยนะคะไม่มีปัญญาที่จะไปฟ้องได้นะไม่มีเงินนะคะพี่น้องถ้าเกิดอยากได้มันก็นะไปแจ้งความนะคะเออไปเอาเลยว่าเป็นยังไงไงหาเหตุผลนะคะแจ้งความมาให้ได้ละกันในเมื่อทำไม่ได้คุณก็ไม่สมควรที่จะ มาทวงหนี้บุญคุณนะคะไอ้จุดนี้ถ้าคนเราก็มีน้ำใจนะคะพูดกันดีๆนะเขาก็คงให้แต่ในเมื่อคุณอยู่นะคะอ่าอยู่ฝ่ายหนึ่งอ่ะนะคะอยู่ฝั่งหนึ่งแล้วนะเอ่อนะคะมาทวงหนี้บุญคุณแล้วมาอ่าผิดใจกันมาด่ากันอย่างเงี้ยคุณไม่ได้หรอกค่ะนะคะไม่ได้หรอกเพราะว่ามันอ่าแก้วแตกนะคะมันร้าวแล้วอ่ะมันมันคงจะประสานยากนะคะในการที่ผิดใจกันในเมื่อคนเคยรักกันเคยอ่าลูกเต้ามาเล่นเกมมานั่งกินข้าวด้วยกันมาทำอะไรเป็นเพื่อนที่ดีเมื่อก่อนเอาไปเอามานั่นคือเป็นผลประโยชน์ในเรื่องการเงินเห็นไหมคะเป็นการอิจฉาริษยากันนะคะอันนี้คือเป็นเหตุผลที่ทำไมต้องมาทวงหนี้บุญคุณกันที่จริงมันก็ไม่สมควรนะคะแต่ว่าเอามาเขาก็คือคิดว่าเขาทำเป็นคอนเทนต์นะคะเพราะว่าคอนเทนต์เพราะว่าเขามาเป็นยูทูบเบอร์แล้วนะคะในจุดนี้เพราะว่าฝั่งไอ้พวยเนี่ยเขาก็จะพยายามยุแย่นะคะสิ่งไหนที่เขาทำยอดวิวได้นะคะเขาก็จะยุแย่นะ เอฟ ซี เขาเนี่ยฝ่ายเขาเนี่ยนะคะพยายามสร้างคอนเทนต์ขึ้นมานะคะด่าฝ่ายทางสูญเสียเนี่ยเอาให้หนักนะคะและอีกจุดหนึ่งเนี่ยเราป้าก็วิเคราะห์เลยว่าทำไมช่วงนี้นะคะนะคะอ่าอีกสองผัวเมียนะคะเนรคุณเนี่ยนะคะพี่น้องทำไมอ่านะคะถึงแบบว่า ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะบางทีก็มีทุกข์นะคะตอนนี้เพื่อวันสองวันเนี่ยนะคะก็ได้ยินข่าวว่าอ้าวนะคะแม่น้องเนี่ยโดนเทบางคนบอกว่ายังไม่เทนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ฟังแล้วเนี่ยนะคะดูเหมือนกับแบบว่าเขาไม่มายุ่งเกี่ยวในคดีนี้แล้วนะคะคือเขาปล่อยแล้วนะคะก็แม้ว่านะไม่ว่าแม้กระทั่งทนายนะคะของเขาเองอ่ะฝ่ายของเขาเนี่ยเขาก็ยังนะคะปล่อยมือแล้วนะคะในจุดนี้นั่นแหละค่ะเพราะว่าเราจะบอกว่าเทหรือยังไม่เทเนี่ยเราก็ต้องดูไปนะคะในเมื่อออกมาประกาศแบบนี้แล้วมันรู้สึกว่าอ่า อ่าคลิปไม่รู้ว่าเขาจะไปตัดต่อหรือไม่นะคะเพราะว่าอ่าอย่างนะคะเขาได้มายื่นมามาช่วยเหลือนะผู้สูญเสียแล้วบอกว่าช่วงนี้มันมีปัญหาเยอะนะอ่าเพราะว่าไม่มีเวลงเวลาอ่าคือเขาจะปฏิเสธแบบอ่าในแบบว่าพระเอกหล่อๆนะคะแบบว่าเป็นพระเอกอ่ะเขาตอบแบบพระเอกนะคะเราก็ต้องรู้เลยเห็นไหมผลสุดท้ายอ่าฝ่ายตรงข้ามมันก็โจมตีไงมันออกมาเห็นไหมมึงโดนเทอีสางเขียวมึงเป็นยังไงออกมาด่ากันลุมด่าอย่างเงี้ยแล้วแม่น้องก็จะทนได้ยังไงนะอันนี้ให้กำลังใจแม่น้องนะคะพี่น้องเพราะว่าสู้ๆต่อไปนะในเมื่อมาสองปีกว่าแล้วนะคะอย่าถอยนะคะเราต้องฟังนะคะเพราะว่าอ่ายังไงถ้าเกิดสมมุติว่าเราเขาเทเราแล้วเนี่ยนะคะเราก็ยังน้อยอ่ะเราก็ยังอ่านะคะหาทนายยังทันนะคะพี่น้องแล้วถ้าตอนนี้ถ้าเขาก็ยังไม่เทอะไรสำนวนหรือว่าอะไรเราก็รอฟังเอานะคะอย่างที่ทนายตั้มเขาเป็นคนที่แนะนำแล้วนะคะเพราะว่าอย่างน้อยเรารอศาลศาลอะไรพิพากษานะคะอ่าคือแนะนำนะคะอย่างน้อยทนายตั้มเขาก็มีน้ำใจนะคะเพราะว่าอย่างน้อยเขาก็ยังเห็นความเป็นธรรมนะคะพี่น้องอันนี้คือเขานะคะพี่น้อง ว่าสมัยนี้มันมันพูดยากนะคะพี่น้องคนหิวแสงมันเยอะนะคะต่างคนชิงดีชิงเด่นกันอิจฉาริษยากันกูดังกูแบบงัดกันน่ะนะคะพี่น้องว่าไม่รู้ว่ายังไงมันวุ่นไปหมดนะคะพี่น้องไม่รู้จะออกมาพูดยังไงแล้วนะคะมันพูดไปมันก็ขัดหูคนนั้นขัดหูคนนี้นะคะเราก็คือวิเคราะห์ในในด้านอ่านะคะความคิดของเราดีกว่านะคะเราวิเคราะห์อย่างที่แบบว่าตามภาษาคนมีความรู้น้อยนะคะพี่น้องนะคะเพราะว่าอะไรนะป้าก็เลยคิดบอกว่าเอาสมมติว่าเขายังไม่เทเนี่ยนะคะมันก็ดีไปนะคะเขาก็บอกว่าเออช่วงนี้นะคะไม่มีเวลาเพราะว่าเขายุ่งยุ่งกับคดีอื่นนะคะอ่าคดีดังนะคะน้องตมเนี่ยเขาไม่ได้มานะอ่านะคะยุ่งไม่ได้มาขึ้นศาลไม่ได้มาทำอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเราก็ต้องรอฟังนะคะอันนี้เพราะว่าเห็นเขาฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนะคะเป็ดเนี่ยนะคะเขาก็ออกมานะโจมตีแม่น้องหนักมากนะคะพี่น้องมึงไปสมน้ำหน้ามึงแล้วทีนี้จะเป็นยังไงนะเวรกรรมมีจริงนะคะบางคนเนี่ยพอป้ามาดูคลิปหนึ่งอย่างที่เขาไลฟ์สดเนี่ยอย่าฮะอย่างนะเฮียเขามาไลฟ์สดเนี่ยเขาก็บอกว่าเออมาวิเคราะห์นะมาพูดว่าอ่าในเรื่องอ่าในข้อเสียนะคะของฝ่ายผู้สูญเสียแม่น้องเออซื้อนั่นซื้อนี่นะของแพงแล้วก็ยังมานั่งไลฟ์สดหรืออะไรเนี่ยมันเป็นข้อคิดนะคะพี่น้องมันเป็นข้อคิดบอกว่าทำนองว่าเขาท้อนะคะพี่น้องไม่รู้ว่าจะทำยังไงแต่ถ้าเกิดเป็นป้านะคะป้าเป็นแม่น้องเนี่ยป้าก็ทนไม่ได้นะคะจะให้เราอยู่เงียบเนี่ยเราเงียบมานานแล้วนะคะเพราะว่าผลสุดท้ายเป็นยังไงมันก็คือแบบยอดวิวมันก็ตกนะคะพี่น้องเพราะว่าเขาไม่มีรายได้ก็คือเขาก็ขายผ้าไม่ค่อยได้ช่วงนี้นะมันก็ต้องเลยต้องออกมาเกาะกระแสกันทางนั้นเพราะว่าทางนู้นก็เกาะกระแสทางนี้ก็เกาะกระแสมันเลยต่างคนต่างหายอดวิวทำคอนเทนต์กันนะคะฟาดมาฟาดกลับอันนี้มันก็ไปโทษเขาไม่ได้นะคะเพราะว่าอันคดีก็เรื่องคดีนะคะเรื่องเขาออกมาด่ากันแล้วแต่เพราะว่าบางทีเขาด่าไปด่าเผลอไปเผลอมาเอาสำนวนนะคะออกมาพูดหรือไม่อันนี้มันก็คืออาจจะเป็นความผิดนะคะเราก็ไม่รู้นะเพราะว่าป้าก็ไม่ได้ดูทุกคลิปนะคะไม่ได้ติดตามดูเขาทุกคลิปเพราะว่า มันหลายช่องแล้วก็ไม่รู้จะไปดูอะไรนะคะอันไหนที่ คือจุดจุดหลักๆเนี่ยป้าก็จะเอามาวิเคราะห์นิดๆหน่อยนะคะพี่น้องเพราะว่าก็คือรวมๆนะคะอันนี้เราก็ นะคะบางคน เอฟ ซี มาบอกว่าอุ้ยป้าเนี่ยไปดูก่อนนะว่าเขาไลฟ์สดกันยังไงกันอะรู้นะคะคือเราเรายังไม่สรุปว่าเขาเทร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเขาบอกว่าคือเขาอะนะคะจะไม่ทำคดีนี้ต่อไปมันก็หมายถึงว่านะคะเขาหยุดอะตรงนี้นะคะพวกคุณก็คือเขาตอบแบบพระเอกเราต้องรู้นะคะว่าเป็นยังไงถ้าเกิดเขาทำนะคะ ให้ตลอดรอดฝั่งเนี่ยนะคะมันจะดีนะคะเราก็ในเมื่อเรามาถึงขนาดนี้แล้วนะนะคะเราเราอยากจะรู้เรากำลังจะหานะคะ คนนะคะร้ายที่แท้จริงออกมาแล้วกระชากมันออกมาแล้วเนี่ยเราอยากรู้ใช่ไหมคะพี่น้องเราตั้งหน้าตั้งตามาสองปีกว่าแล้วในจุดนี้พอเขามาหยุดจริงๆเลิกกลางคันเนี่ยมันก็เสียความรู้สึกใช่ไหมคะเพราะว่าอันนี้เราก็วิเคราะห์ไว้ก่อนนะว่าเขาจะเลิกเขาจะเทหรือไม่อันนี้เราก็รอไปนะคะเพราะที่ป้าบอกว่าเขาเทมาเนี่ยเพราะว่าป้าไปดูนะคะฝ่ายตรงข้ามเขาก็บอกมาแล้วว่าเนี่ยพวกมึงโดนเทแล้วอีสังขาวอีสังเขียวมึงเป็นอย่างนี้มึงตายไหมคราวนี้นะยิงอีอีเหยินเนี่ยมันก็ออกมานั่งด่าแรงนะพี่น้องมาออกมาด่าอุ้ยอีนั่นอีนี่สารพัดคือคือแบบว่าแม่น้องเขาก็นะคะเขาก็ต้องหมดความอดทนเขาต้องออกมาแก้นะคะต้องออกมานั่งด่าเนี่ยพี่น้องป้าก็ถึงบอกว่าเนี่ยนะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยป้าก็มาบอกว่านะช่วงนี้นะคะไอ้สองผัวเมียเนี่ยมันก็ยิ่งเหลืองเห็นไหมยิ่งมีคนมันมันก็ยิ่งสมน้ำหน้าว่าเฮ้ยให้มึงท่านแนะมึงเทมึงแล้วนะไอ้ทนายมึงเทแล้วนะไม่มีใครช่วยมึงแล้วเนี่ยเขายิ่งสมน้ำหน้าแม่น้องมากเห็นไหมคะตอนนี้เขาก็โยกย้ายกันไปอยู่ที่นะคะที่สกลแล้วตอนนี้แบ่งที่ลงที่ดินกันโอ้โหแบบหรูหราหมาเห่านะคะเขาเงินมาจากไหนมากมายเห็นไหมได้ทุกวันนี้มันฉลาดจะไหมสองผัวเมียทุกวันนี้ได้ยินข่าวว่ามีการไปหย่านะคะพี่น้องมีการไปเคยจดทะเบียนสมรสไม่รู้ว่ามันจดทะเบียนสมรสตั้งเมื่อไหร่นะคะพี่น้องมีการบอกว่าแอบไปหย่ากันนะคะเพื่อจะนะคะหวังฮุบสมบัตินะคะพี่น้องเพื่อเป็นการที่แบบว่า ไม่ให้ทางนะคะรัฐเนี่ยนะคะถ้าเกิดโดนฟ้องมาเนี่ยฮะล้มล้มละลายเขาจะไม่ได้ฟ้องอ่าจะได้ไม่ได้ยึดทรัพย์อะไรเนี่ยฮะมันฉลาดนะคะพี่น้องเพราะว่ามันมีคนแนะนำใช่ไหมคะเห็นไหมมันก็ไปหย่ากันแล้วว่าเอาชื่อนี้อ่ะมันเป็นชื่อลูกมันนะอ่าเป็นชื่อของคนอื่นพี่ป้านาอาของพ่อของแม่มันนะอันนี้คือเป็นการนะคะมันมันหลบหลีกมันมันวางแผนเอาไว้แล้วนะคะมีกุญซือนะคะพี่น้องเพราะว่าอ่าเป็นการที่วางแผนมาเรียบร้อยแล้วมันมีการพาไปหย่านะคะได้ยินข่าวว่าไปหย่ากันนะคะเพื่อจะนะคะไม่ให้สมบัติลอยลอยลอยนวลนะคะลอยไปจากมือหลุดไปจากมือนี่นะคะเพราะว่าเป็นผลประโยชน์ล้วนๆที่มันสร้างมาทุกวันนี้เห็นไหมคะขนาดในจุดนี้นะคะพี่น้องไอ้สองผัวเมียเนี่ยก็ยังไม่หยุดขอทานออนไลน์นะคะมันก็ยังนะคะบอกว่าเนี่ยนะคะเอาขูดรีดนะคะแม้กระทั่งยูทูบเบอร์เห็บหมาเนี่ยนะคะพี่น้องเพราะว่าเอาเนี่ยเห็นไหมเสาไฟนะคะพี่น้องบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเอาคุณนะเอาบริจาคเท่านี้นะเอากดขี่กันนะคะพี่น้องคนละสองร้อย สามร้อย ห้าร้อยเอาไปมาตอนนี้นะคะมันไม่พอแล้วมันต้องเป็นการที่ว่า ต้องเอาให้ดีเลยนะคะอู้ไปติดสายไฟนะคะเสาไฟเนี่ยคือแบบเสาหินอย่างราคาแพงนะคะหลักหนึ่งเนี่ยพันกว่าอยู่แล้วนะคะประมาณ ยี่สิบสามสิบ เสาเนี่ยนะคะเอายาวเข้ามาเลยนี่คือเป็นการที่นะคะเอามาออกมาพูดว่านี่นะอ่าฉันหาด้วยลำแข้งฉันเองนะอ่าฉันไม่ได้ขูดรีดนะยูทูบเบอร์นะเห็นไหมคะเป็นการที่วันนั้นคลิปหลุดนะมันก็ยังเป็นคนที่บอกว่าอามาเลยยูทูบเบอร์ทุกคนน่ะคนละเสาคนละเสาใช่ไหมคะในเมื่อเขาให้เสาเนี่ยตอนแรกก็จะทำเล่นๆเป็นการอ่าเป็นการที่อ่าเป็นกันเล่นๆอ่าเอาเป็นเสาไม้นะพี่น้องแต่มันไม่สำเร็จไงนะคะก็เลยบอกว่าอ่า เอฟ ซี บอกว่าเนี่ยนะอุ้ยจะต้องออกเงินกันอ่าทำอะไรทำให้มันดีๆเลยอย่างเงี้ยได้โอกาสนะพี่น้องมาสองผัวเมียก็เลยเป็นการที่ขอทานออนไลน์อีกนะคะพี่น้องก็ได้เสามาอีกเห็นไหมคะคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอันไหนที่กอบโกยได้มันกอบโกยหมดนะนี่คือเป็นคนที่นะคะเราอยากให้นะคะอ่านะคะคดีนี้ให้มันจบเร็วๆเพราะว่าทำให้สองผัวเมียแล้วก็พวกนะคะมันสร้างอาณาจักรในการที่ลวงโลกนะคะพี่น้องหากินแบบว่านะไม่มีอย่างอายนะคะไม่ทำมาหากินมีแต่คอยขอทานนะคะพี่น้องมาลวงโลกเขาไปวันๆหนึ่งนะคะแม้ว่ามีจะมีหมายสารมาคดีอะไรมานะพวกมันก็ไม่ตื่นเต้นนะคะเพราะว่ามันรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่นะคะคนผิดเป็นคนที่บริสุทธิ์ตอนนี้ยิ่งหนักนะคะเป็นกระแส กระแสนะคะเพราะว่า นะบอกว่าเออเนี่ยโดนเทแล้วโดนเทมันยิ่งหนักเข้าไปอีกพวกนี้ เอฟ ซี มันจะดึงอ่ะกันมันเป็นการสร้างคอนเทนต์น่ะนะคะมันเป็นการที่ดึง เอฟ ซี กลับมาอีกนะคะอู้ เอฟ ซี นี่มาเป็นคันรถเลยนะมาให้กำลังใจป้ากับลุงอันนู้นอันนี้นะว่ากันไปนะคะทีนี้นี่แหละค่ะมันเป็นการที่ส่งเสริมทำให้นะคะจำเลยนะคะพี่น้องมีโอกาสนะคะพี่น้องที่ได้กอบโกยเงินนะคะมากขึ้นเห็นได้ยินข่าวบอกว่านะคะไปขนของที่นะคะกกอกมาแทบจะหมดแล้วนะคะนี่นะคะเพราะว่าเนี่ยอุ้ยแผ่นดินตรงนี้นะอ่ามันเราอยู่ไม่ได้แล้วเราไปสร้างอาณาจักรใหม่ดีกว่าก็จะขนพญานาคอ่าพญางูเขียวไปให้หมดนะคะค่าขนส่งเท่าไหร่นะคะอันนี้เห็นไหมมันผลสุดท้ายมันก็ขนไม่ได้อยู่แล้วนะคะเพราะว่ามันลงทุนเยอะมันก็จะขอเปิดบริจาคอีกนะคะพี่น้องเปิดบริจาคที่จะสร้างองค์ใหม่นะคะสร้างพญางูเขียวองค์ใหม่นี่นะคะพี่น้องเพราะทำไมนะคะไม่มีคนขัดขวางนะคะเจ้าหน้าที่ปล่อยให้มันทำงานแบบนี้หากินไปตลอดนะคะไป มันมันไม่ไม่ถูกต้องนะพี่น้องมันยิ่งนับวันยิ่งเหลืองเห็นไหมการทำตัวของมันไหมคะโอ้โหแบบกลางมากและทุเรศมากนะคะเออเนี่ยเห็นมันทำตัวแต่ละวันนี่คือแบบว่าดูคลิปแต่ละคลิปเนี่ยแบบรับไม่ได้พี่น้องนะคะแต่ยังพวกคุณก็บางคนยังมาโจมตีอ่ะฝ่ายผู้สูญเสียอ่ะดูงุ้นอย่างนี้ว่าคุณนั่นแหละเป็นคนหากินฆ่าลูกเองหาน้องเองคือใส่ร้ายอ่ะนะนี่เราป้าถึงอยากว่าอยากให้มีทนายนะคะพี่น้องดีๆอ่ะนะคะช่วยแม่น้องนะคะอยากทำให้อะไรให้มันเสร็จๆไปเราจะได้รู้นะคะว่าเอาความผิดนะคะขอความเป็นธรรมให้กับน้องเขานะคะแม่น้องเขาจะได้มีกำลังใจ นะคะทุกวันนี้นะตาชาญนี่ก็โดนนะคะเห็นไหมโดนว่าอู้เนี่ยนะเป็นนกสองหัวโดนเขาว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะคาบข่าวไปให้น้าตรงน้าแต่เห็นไหมคะช่วงนี้คือมันพากันแบบนะคะพยายามจะถีบหัวทิ้งอยู่แล้วนะคะนะมันก็พยายามถีบหัวทิ้งอยู่แล้วพยายามใส่ไฟมาตลอดคือตานี่ก็ไม่มีทางสู้ก็ได้แต่นั่งร้องไห้ออกมานั่งไลฟ์สดนะคะกลับมาอยู่กับยายเถอะอย่างงุ้นอย่างนี้ใช่ไหมอ้าวยายก็ไม่มาหาผมเลยมีแต่จะให้ผมไปผมไม่ยุ่งเกี่ยวไม่อันนู้นอันนี้คือตาก็คนแก่นะคะพี่น้องเขาก็ออกมาลำพึงลำพันนะนั่งไลฟ์สดคุยกับ นะอ่า เอฟ ซี อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยนะคะพี่น้องก็เมื่อในเมื่อนะคะเจอ เอฟ ซี ถามนะคะคำถามหนักๆเนี่ยตาแกก็รับไม่ได้นะคะแกถึงแบบว่าโมโหกรี๊ดฟาดเลยนะคะพี่น้องก็ทำให้ เอฟ ซี เนี่ยนะคะแบบว่าโมโหตานะคะคือว่าเอาทำไมรับไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะเห็นไหมคะอย่างเงี้ยคนแก่นะคะเพราะว่ามีแต่คำพูดอ้อนๆนะคะหวานๆพอเจอคำถามอ่าถามอย่างงู้นอย่างนี้คือเป็นการที่แรงนิดนึงเนี่ยนะคะเพราะว่าตาก็รับไม่ได้นะคะพี่น้องคือแบบว่าต้องปิดไลฟ์สดทันทีเลยนะคะอันนี้ก็คือนะคะตาแกก็คือปรับไม่ไม่ทันนะคะเพราะว่าตาแกก็เก็บความลับเยอะนะคะถึงบอกว่าบอกว่าถ้าคนเราเนี่ยนะจะยอมรับตัวเองว่าเออกูเป็นสายนะกูเป็นอะไรนะก็จบไปเลยนะคะก็เลิกซะเลิกทำซะก็กลับมาอยู่บ้านซะมันก็จบนะพี่น้องมาให้กำลังใจครอบครัวลูกเมียดีกว่านะคะไอ้คนที่สูญเสียนะน่ากำลังใจยายเขาก็จะได้มีกำลังใจนะคะอันนี้ก็แล้วแต่ความคิดเขานะเขาในเมื่อเขาจะต่อสู้นะเขารักลูกฝ่ายนู้นเขาก็ให้เขาไปอยู่นะคะพี่น้องอันนี้เราก็เอามาวิเคราะห์นะเอาแบบสั้นๆให้ฟังนะคะพี่น้องเอาเอาแค่นี้ก่อนนะคะพี่น้องนะคะขอบคุณมากมายป้าถึงไม่อยากไลฟ์สดเพราะว่ามันมันเหนื่อยแล้วก็นะคะอ่ารบกวน เอฟ ซี นะคะในบางครั้งบางทั่วโลกบางคนก็เวลาไม่ตรงกันนะคะช่วงบ้านป้าเนี่ยมันแค่ทุ่มหนึ่งนะคะห้าหกโมงป้าทำเป็นคลิปสั้นๆให้ต่อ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 กันไปเลยนะคะพรุ่งนี้ป้าไม่ว่างป้าต้องไปหาหมอนะคะอันนี้ป้าก็มาไลฟ์อ่ามาทักทายนะคะพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะชอบนะพี่น้องก็ว่ากันไปนะคะเราอันไหนที่ไม่ถูกใจก็ขออภัยนะคะพี่น้องนะคะเราก็วิเคราะห์กันในความคิดของเรานะคะพี่น้องคือป้าพยายามจะไม่อยากด่าแล้วเพราะว่าป้าเหนื่อยแล้วก็ป้าเครียดนะคะด่าไปคือแบบป้าเครียดนะคะป้าก็จะใส่อารมณ์ตลอดนะคะป้าพยายามแบบเบาลงนะคะเราจะต้องรักษาสุขภาพตัวเองแล้วนะคะเราไม่มีรายได้ป้าไม่มีรายได้แต่ป้าต้องการแค่กำลังใจเท่านั้นนะคะพี่น้องอ่าถ้ามีอะไรก็นะคะอย่าลืมนะคะพี่น้องน่ารักผสมกันรักนานๆนะคะพี่น้องกดไลค์กดแชร์กันนะคะพี่น้องนะให้กำลังใจกันนะคะขอบคุณมากมายค่ะนอนหลับฝันดีทุกคนค่ะบ๊ายบายค่ะ